สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะพามาหาเห็ดนะครับ ซึ่งเป็นป่าชุมชน ไม่ไกลจากหมู่บ้านเท่าไหร่ ซึ่งไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ วันนี้ ก็ลองมาดูนะครับ ที่ผมมานี่มันเป็น อำเภอศรีสัตว์นะครับ ขึ้นมาแถวๆตรง หลังอ่างเก็บน้ำห้วยแม่สูงครับ ขับขึ้นมาเรื่อยๆ ซึ่งเป็นป่าไม่ไกลจากชุมชนเท่าไหร่ เป็นไงบ้าง
ยังไม่มีสักเม็ดเลย น่าจะมี
ไม่มีวี่แวว ไม่มีทีท่าว่าจะมีนะครับ
ไม่มีเลยอ่ะ
ไหนสิ่งนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ อุปกรณ์อะไรนะเนี่ยที่จับอยู่น่ะ อุปกรณ์สำหรับ
เขาเรียกว่าเอาไว้เขี่ย
เอาไว้ เขี่ยเห็ด ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้
เหมือนช้อนส้อมอ่ะ หรือว่าไม่พ้นต้องไปขึ้นไปข้างบนแล้วมั้งเจ๊
พาเดินดูอะไรเล่นๆดีกว่านะครับ เส้นทางแบบนี้นี่พวกสายเอนดูโรนี่ชอบกันเลยนะครับ พวกสายเข้าป่าขี่วิบากมาเที่ยวป่ากัน เส้นทางก็ค่อนข้างจะโหดนะครับ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ ไม่มีทีท่าว่าจะมีฝนนะครับวันนี้ นี่ครับ เขาเรียกว่าอะไรนะห้วยน้ำดิบ มันจะเป็นป่าใกล้ๆกับหมู่บ้านนะครับ ซึ่งมาไม่ไกลจากหมู่บ้าน
ไม่มีจริงๆนะเอง
ไม่มี
อืม
ทุกคนครับไม่มีนะครับเห็ด หายากมากเลยครับเนี่ย
ไม่มีอ่ะ คิดดูเหอะ เดินมาตั้งนานแล้วอ่ะ
ไม่เจอสักเม็ดเลยครับ
น่าจะเจอสักเม็ดอ่ะ
นี่ครับลักษณะป่าเป็นป่าเต็งรัง เป็นป่าที่ ร้อนที่สุด แล้วก็แรงที่สุด ป่าแบบนี้มักจะเกิดไฟป่าบ่อยในช่วงหน้าแล้งนะครับ วันนี้ผมมีหน้าที่เป็น ตากล้องนะครับ
ไม่มีอ่ะ
ไปทางไหนต่อ
ไปข้างบนปะ ขึ้นบนดีกว่า
เดี๋ยวเดินไปเอารถกันครับ รถจอดอยู่ข้างบนนู้น
อืมไปวัดเลย อย่างตรงนี้น่ามีนะไม่ได้มีอ่ะ
ถ่ายเลย เส้นทางค่อนข้างแบบว่า โหถ้าเป็นแบบมีวิบากนะ ขับเล่นสนุกเลยครับ นี่ผมใช้รถ อะไรนะสกูปปี้ ไม่เหมาะกับการมาเข้าป่านะครับรถแบบนี้ ต้องเป็นรถแบบสไตล์วิบากอะไรอย่างนี้ก่อนครับ เป็นสถานที่เขาเรียกว่าอะไรนะ unseen มากๆเลยครับซึ่งหลายคนที่อาจจะไม่รู้ว่าข้างในแบบมันมีแบบสวนส้มอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นสวนส้มของชาวบ้านนะครับที่ได้ปลูกไว้นะครับ
เด็ก
มีหลายเจ้านะครับข้างในเนี้ย สวนเงาะเอ่ยสวนลำไยเอ่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นส้มมากกว่า เนี่ยครับรถแนวนี้รถ automatic
โอ้
มันไม่เหมาะกับการที่จะขับมาเข้าป่านะครับ นี่ครับ ลำไยก็มีนะครับนี่ ติดผลแล้ว
น้ำอยากไปตรงที่เราเคยไปอ่ะ
มันรกอ่ะ
แต่มันลงก่อน
โอ้ย โอ้ย เกือบไปแล้วครับ เกือบล้ม นี่ครับ unseen สุดๆ
เหมือนต้นตายหมดเลยเนาะ
ซึ่งสามารถเข้ามาตั้งแคมป์ได้นะครับผมว่าเนี่ย ถ้ามีโอกาสนะครับเราจะเข้ามาตั้ง แคมป์ข้างในนี้นะครับแคมปิ้ง
นายด้วย
แต่ข้อเสียคือว่า มันไม่มีห้องน้ำครับ
หรือว่าดอยอะไร
เหนื่อยอ่ะ มานั่งก่อน ไปเดี๋ยวเราไปดูอีกที่หนึ่งนะครับ ถ้าไม่มีเราก็กลับ หายากครับเห็ด ไม่เจอสักดอกเลย
มันยังแรงอยู่เนาะ ดินมันไม่ชื้นเลยอะ ถ้าดินชื้นๆก่อน
ดินไม่เปียกเลยครับเนี่ย
อย่างที่ ช่วง
ดูดิ
ดำๆ ไม่มี
ไม่มีเดี๋ยวกลับแล้ว เดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อยดิเหนื่อยไหมวันนี้
ไม่เหนื่อย สนุกดี ชอบ เงียบด้วย
ชอบมาหาเห็ดครับ
เงียบดี ไม่วุ่นวายดิ
ไม่ได้เห็ดก็ไม่เป็นไรครับถือว่ามาเที่ยวป่า ขับรถเล่นชิวๆ นี่ครับมาเจอคนบ้านเดียวกันครับ ตอนนี้เขาก็กำลังกลับกันแล้วนะครับเนี่ย ได้คนละนิดละหน่อย สักหน่อยก็ถ้าไม่มีก็จะกลับกันแล้ว ตอนนี้เวลา4 โมงเกือบจะ5 โมงแล้วครับ ช่วงเช้า
ไม่ให้จิ้มน้ำพริกสัก10 ลูก20 ลูกบ้างเลยอะโอ้โห
ตอนนี้ผมก็กำลังกลับแล้วนะครับ ไม่ได้เห็ดเลยครับทุกคน หายากมากๆ ถือว่ามาขับรถเล่นในป่ากันแล้วกันครับวันนี้ นู่นครับ คนชวนมา ถือว่ามาเที่ยวป่าเนาะวันนี้ โอเคครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
อย่างนี้น่ามาเต็มวันเนาะ
ส่องไม่ได้อะไรวะ